อืม
เขามีแฟนเด็กตลอดนะ
ต้องเดินหน้าหน่อยไหม เดินไหมเดินไหมเดินหน้าไหมเดินหน้าหน่อยเออนิดนึงโอเคครับ
<laughs> โอเค ครับ
มองกลางนะครับพี่
ก็
ทานเด็กอยู่ทานเด็กน้อยกว่า
ไม่ต้องถามก่อนว่าเด็กมันบริโภคคนแก่หรือเปล่าเพราะว่าคนแก่ไม่เคยเข้าไปบริโภคเด็กก่อน
อ่า เออ คือคนนี้ยังไงพี่ต้อมเจอกันหรืออะไรยังไงกันครับ
ก็จริงๆคือแบบก็เคยทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน คลิกกันตอน นางส่งเพลงมาให้ฟังมั้งเพลงของจรัลมโนเพชรเราก็เลยแบบอ้าวจีบฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อายุห่างกันอะไรเท่าไหร่พี่ต้อมเยอะไหมครับ
โอ้ยนิดเดียวคนนี้แค่8 ปีเอง
อ
แค่
ื
8 ปีเอง
ม เออคือ
ไม่ได้เยอะ 21 23
แต่
25
คือเขาดูแลเอาใจใส่เราอะไรยังไงไหมพี่ต้อม take care ดูแลดีไหมครับ
ก็ดีค่ะก็ดีก็ดีก็ดีดีเลยแหละดีเลยแหละเพราะว่าเขาจริงๆแล้วเขาจะรู้ว่า เราเป็นคนค่อนข้างใจร้อนขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเริ่มต้นจากเห็นสภาพเราที่เราเป็นแบบนั้นตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รับได้ในทุกอย่างก็ดูใจเย็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เปลี่ยน <laughs> ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้แต่เราก็จะต้องบอกว่าแบบเฮ้ยต้องรับสภาพเราแบบนี้นะเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ อืม
กรุณาทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อันนี้คบมานานแค่ไหนละ
ก็ปีกว่าเอง
อื
อืม
ม
ลงตัวทุกอย่าง
ลอง
ก็ลงตัวนะก็ลงตัวเพราะว่าจริงๆแล้วคือแบบเขาน่าจะใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเออนานๆที่จะมีคนที่แบบรับสภาพเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้
ตัด ตัดเรื่องทะเลาะไปได้เลยคือเราอ่ะเป็นคนชวนทะเลาะ เราเป็นคนชวนทะเลาะมากกว่าแต่เขาก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะกับอะไรทั้งสิ้นบางทีคือแบบวีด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 ไปก็แบบเออไม่รู้จะวีดเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะนั่งแบบ คือแบบเฮ้ยมึงรู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือเขายอมเราหมดเลยเหรอพี่ต้อมเวลาเราอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเขาเลยยิ่งรักอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็รัก <laughs> ก็มีบ้างนะมันอยู่กันมาก็ได้พักใหญ่แล้ว
เออเออ
พี่ต้อมคำถามสุดท้ายแหละ
อืม
ครับ
แบบเวลาแบบว่าเรา ชาวเน็ตเข้ามาแบบคอมเมนต์ว่าเราแบบว่ามีแฟนเด็กมีแบบเปย์เด็กหรือเปล่าเรารับมือกับมันยังไง
อืม คอมเมนต์ดราม่า
อืมไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าเฉยๆแล้วก็ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยอ่านเพราะว่าบางทีเราอ่านแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเราจิตตกเพราะเราจะโดนแบบเนี้ยมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วก็จะแบบว่าเออกินเด็กนั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ห้ามไม่ได้เนาะมันก็
อืม ก็คือปล่อยผ่านอะไรเนาะปล่อยผ่านดราม่าเนาะพี่ต้อมเนาะ
ครับผม ก็ปล่อยผ่านไม่เอามาใส่
แล้วตัวเขาเครียดบ้างไหมครับเพราะแบบว่ามีกระแสแบบนี้เขาไปหา
จิตตก เขาไม่เครียดค่ะเขาก็เฉยๆเขาก็อยู่ส่วนเขาไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ได้
โอเคขอบคุณครับ
วาเลนไทน์นี้อย่าลืมมาบอกรักกันนะครับ
เชิญชวนแฟนคลับคู่จิ้นเหล่าสาววายทั้งหลาย มาบอกรักศิลปินที่คุณชื่นชอบในกิจกรรม YLentine by NEWSPLUS ในช่วงเดือนแห่งความรักนี้มาแสดงความรักของคุณ ให้โลกรู้ว่าฉันนี่แหละด้อมตัวจริง ด้วยการส่งคลิปภาพหรือข้อความที่คุณอยากสื่อถึงศิลปินคนโปรดมาที่เรา แล้วเราจะป่าวประกาศความรักของคุณให้เต็มจอ ดูรายละเอียดกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ตรงคำบรรยายได้เลยค่ะ
วันวาเลนไทน์นี้ก็ส่งความรักมอบความรักดีๆให้ซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ